หยุด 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 หยุดใช้ หยุดปลูก หยุดเคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค จะมีโทษตามกฎหมาย
อ๋อ
ไม่ซื้อ ไม่ใช้
ไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรค
เยี่ยมเลยครับ หากพบเห็นมันสำปะหลังแสดงอาการเป็นโรค ให้แจ้งสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านทันที
กลับมาช่วงที่ สอง กับรายการ Farm Planet ครับ เรามาอัปเดตข่าวสารสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรกันครับ ต้องบอกว่าตอนนี้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการผลิต ให้ตรงต่อความต้องการของผู้บริโภค รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ครับ
ดรทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน และนายปกรณ์สุตสุนทร ผู้เชี่ยวชาญด้านที่ปรึกษาอุทกวิทยา ลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำพื้นที่ลุ่มน้ำเพชรบุรี ณ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี พร้อมเปิดเผยว่าอ่างเก็บน้ำที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำเพชรบุรีได้แก่ เขื่อนแก่งกระจาน มีปริมาณน้ำ สองร้อยสามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละสามสิบสอง ของความจุอ่าง อ่างเก็บน้ำห้วยผาก มีปริมาณน้ำ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละสามสิบสี่ ของความจุอ่าง และอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน มีปริมาณน้ำ สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละสามสิบสี่ ของความจุอ่าง มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเพชร ลงสู่แม่น้ำเพชรบุรี ในอัตรา เก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน โดยกรมชลประทานได้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำเพชรบุรี โดยการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ในการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยพื้นที่ตอนบนจะทำการเก็บกักน้ำ พื้นที่ตอนกลางจะทำการหน่วงน้ำและเร่งระบายน้ำออกทางพื้นที่ตอนล่าง พร้อมทั้งกำหนดพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย และกำหนดผู้รับผิดชอบประจำจุดเสี่ยง เพื่อให้การประสานงานช่วยเหลือในพื้นที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็ว รวมทั้งเตรียมความพร้อมด้านเครื่องจักร เครื่องมือเข้าประจำพื้นที่ พร้อมติดตั้งป้ายเตือนภัยน้ำท่วม แปด แห่งได้แก่ เพชรบุรี ห้า แห่ง ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่ง แห่ง ระนอง สอง แห่ง รวมทั้งตรวจสอบความมั่นคงของเขื่อนและอาคารชลประทาน ที่อยู่ในความดูแล หกสิบหก แห่ง ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการกำจัดวัชพืช ผักตบชวา และสิ่งกีดขวางทางน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การระบายน้ำทำได้ดียิ่งขึ้นที่สำคัญยังได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานระดับจังหวัด ประชุมหารือแนวทางการเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำหลากอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ทั้งนี้ขอให้ประชาชนในพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด หากประชาชนหรือหน่วยงานใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ทางสายด่วนกรมชลประทาน โทร หนึ่ สี่หกศูนย์
การบริหารจัดการในลุ่มน้ำเพชรบุรีแล้วก็จะหาจัดการว่าหนึ่งครับใช้หลักว่าตอนบนจะกักเอาไว้กลางหน่วงปลายเร่งระบายเพราะจาก ตัวเขื่อนแก่งกระจานนะครับลงไปสู่ตัวเมืองเพชรนะครับที่ลาดชันตอนบนจะสูงมากประจำในการวางแผนก็จะมีใช้เขื่อนเพชรบุรีนะครับเขื่อนเพชรเป็นตัวจุดแบ่งน้ำปราการก่อนที่เข้าถึงตัวเมืองอันนี้นะครับด้วยข้อสั่งการของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกรท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับท่านก็สั่งการหนึ่งให้กำหนดพื้นที่เสี่ยงวิเคราะห์ตรงไหนที่มีน้ำท่วมบ่อยๆนะครับแล้วก็นะครับให้เตรียมเรื่องคนเรื่องเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องมือมีทั้งหมดนะครับของกรมชลประทานใน ห้าพันแปดร้อยสามสิบห้า ชุดด้วยกันซึ่งกระจายตัวตั้งแต่ภาคเหนือจนภาคใต้ตรงนี้คืออยู่ศูนย์ภาคใต้และใกล้กรุงเทพพร้อมตอนนี้มาติดตั้งนะครับเช่นเครื่องผลักดันน้ำเครื่องสูบน้ำในจุดที่มีการท่วมขังบ่อยๆนะครับทางชลประทานจังหวัดเราเข้าร่วมบริการทางจังหวัดนะครับให้ไปติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
นายคันชิตสุขเสถียรรองเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติกล่าวภายหลังนำคณะสื่อมวลชนติดตามความก้าวหน้าการยกระดับการเลี้ยงจิ้งหรีด จี เอ พี ภายใต้นโยบายการเกษตรแบบแปลงใหญ่เพื่อยกระดับการแข่งขันด้านส่งออกจิ้งหรีดในตลาดโลกณฟาร์มชุติการจังหวัดสุโขทัยว่าตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายส่งเสริมการสร้างรายได้ของเกษตรกรด้วยการเลี้ยงจิ้งหรีดและยกระดับมาตรฐานฟาร์มทั้งสายพันธุ์ทองคำทองแดงและสดิ้งให้ได้มาตรฐานสำหรับการส่งออกไปต่างประเทศมกอชได้เร่งสนองนโยบายอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดได้จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกำหนดตามมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มจิ้งหรีดภายใต้นโยบายการเกษตรแบบแปลงใหญ่ให้เกษตรกรได้เข้าใจถึงการทำมาตรฐานด้านนางสาวชุติการเจ้ยแจ้วประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงจิ้งหรีดแปลงใหญ่จังหวัดสุโขทัยเปิดเผยว่าปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น สามสิบหก รายมีการเลี้ยงจิ้งหรีดในระบบโรงเรือนทั้งแบบปิดแบบเปิดผ่านการรับรองมาตรฐานฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีด จี เอ พี ตลาดส่วนใหญ่เป็นตลาดต่างประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกหรือยุโรปสินค้าส่วนใหญ่เน้นการแปรรูปอย่างผงโปรตีนจากจิ้งหรีด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จิ้งหรีดอบกรอบปรุงรสข้าวเกรียบคุกกี้และน้ำพริกโดยมีรายได้ต่อเดือนประมาณ หนึ่งล้านหกแสน บาทหรือประมาณ สิบเก้าล้านสองแสน บาทต่อปี
สำนักงานมาตรฐานจึงได้มาส่งเสริมให้เกษตรกรเราเนี่ยเลี้ยงจิ้งหรีดให้ได้มาตรฐานนะการได้มาตรฐานนั่นหมายความว่าก็สามารถที่จะส่งออกได้ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ผู้บริโภคได้ว่าจิ้งหรีดที่ผลิตจากประเทศไทยเป็นจิ้งหรีดที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ตอนนี้สหรัฐอเมริกายุโรปแล้วก็จีน นะครับจะเป็นตลาดที่ที่ใหญ่ของเรานะครับแล้ว ถ้าเป็นตลาดลักษณะเป็นจิ้งหรีดอบอบนะหรือเป็นผงโปรตีนเนี่ยนะจะเป็นตลาดอย่างนี้แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าแถบภูมิภาคของเราไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวอะไรพวกนี้เนี่ย จิ้งหรีดที่เป็นตัวสดนะเพื่อเอาไปทอดหรือเป็นอะไรเป็นไอ้ทอดกรอบที่ทานบริโภคกันที่พวกเราทานกันตามตลาดนัดอะไรพวกนี้เนี่ยจะออกทางนี้เยอะเหมือนกันนะครับ
ก็คือตอนแรกนะคะฟาร์มของเราก็เป็นฟาร์มจิ้งหรีดธรรมดานะคะยังไม่ได้ยกมาตรฐานฟาร์มจิ้งหรีด จี เอ พี นะคะเราก็ขายในเฉพาะในกลุ่มของชุมชนแล้วก็หมู่บ้านแล้วก็ส่งขายตามแม่ค้าตลาดขายส่งทั่วๆไปนะคะเมื่อเรายกระดับเป็นมาตรฐาน จี เอ พี แล้วนะคะเราก็เราก็ได้มีตลาดต่างประเทศเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ได้มีกระบวนการการเลี้ยงที่ถูก ลักษณะมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ผลผลิตของเราในตอนนี้ก็คือ ไม่เพียงพอต่อการผลิตอะค่ะ
ในช่วงถัดไปเรามีสาระความรู้ดีๆ โครงการดีๆ เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรแน่นเอียดเลย ติดตามได้ในช่วงถัดไปครับ